สวัสดีครับเฉาก๊วย สวัสดีครับเฉาก๊วย เฉาก๊วยแปรงฟันยัง เฉาก๊วยแปรงฟันยังครับ
ครับวันนี้เราจะมาตัดเมลอนกันนะครับ เป็นสายพันธุ์ กรีนเน็ตและก็ Emerald Gold โดยน้องนโมนะครับ ลูกชายผมเองครับทักทายหน่อย
ดีครับ
อ่าเดี๋ยวไปกันเลยครับ จะมาตัดกันนะครับ นี่คือลูกของ ลูกที่จองแล้วของพี่บรีด ตัดตรงนี้เลยครับ นี่ชึบชึบ
อืมได้แล้ว
ได้แล้วครับเอาไงนะครับ
นี่เท่าแก่น้อย
หนักไหมครับ
นะครับ
<laughs> หนักครับ อ้าวไอ้นาบิดตัด
ตัวนี้สายพันธุ์อะไรครับ
สายพันธุ์ไข่ทองคำครับ
ไป อ่า
อ่า
Happy New Year
เห็นนะ
ที่ยัง
สลิกสกรีนว่า
ที่
Happy
Happy New Year
Happy New Year สองพันสิบเก้า
โอเคครับตรงนี้สวยงามเดี๋ยวนะบิดตัดเลยนะ
ตัดเลยครับ
สามสองหนึ่ง
จับ
โ
อ่
อเค
<laughs> ทำไมครับ อะไรนะน้ำกระตา
จุดครับตา
ว้าวว้าวว้าว
เด็ดเด็ด
เด้อ ไม่เป็นไรครับ
ศูนย์สามสอง
ของเราปลอดเคมีครับไม่มีปัญหา
อ่าไม่มี
นี่เลยครับสวยงามมากครับผม
พี่นิวเยีย
สามสอง
มีลูกนี้ของเดี๋ยวนะลูกใหญ่มี
ไข่ทองคำ ลูกนี้นะครับอีกหนึ่งลูกสายพันธุ์ชื่อว่า
กรีนเน็ตครับ
โอเคครับ
ตัดเลยครับ
กระพริบตา สามสอง โอ้โหลูกนี้กี่กิโลได้เนี่ยสวยมากี่กิโล
ประมาณ
คิดว่าสองกิโลมั้ง
สองกิโลกว่าแน่ครับ
กิโลอัพแน่นอนนะครับ
ใช่ครับเป็นลูกที่ดีที่สุดของฟาร์มนี้ครับ
แถวด้วยครับน้ำแสง ชัดเจน
ใบโตนะครับตอนนี้ก็งดให้น้ำ ใบจะซีดๆนิดนึง
ลูกนี้เอมิโรโก แก่แล้วตัดได้ขั้วก็ร้าวแล้ว
นี่คือสายพันธุ์เอเมอโรโกครับ ไม่ตัดแล้วนะคะ
จับให้ห่างขั้วหน่อยเออ
อู วางแล้ว
ข่าวเมลอนอ่ะตัดให้พี่แล้วกัน
เนี่ยลูกใหญ่
อ่าตัดเข้าไปข้าง ข้างในเลยครับ
อ่านี่แหละ โชะเข้าไป
โอ้หนักไหมครับผมหนักไหมครับ
ยาก
หนักนะครับ
แต่ดีนะไม่โดนซ้ำ
อ่า น้ำไม่กระเด็นนะฮะ
นี่ คราวเมลอนนะ
นี่ฮะ คลาวเมลอน ลูกใหญ่มหาโต
โอเคครับ
จนฟ้าต้องร้อง
เดี๋ยวเดี๋ยววางก่อนวาง อ่าเดี๋ยวไปดูน้ำหนักตัวนี้
เอานะโมบอก
กรีนเน็ต
นี่คือกรีนเน็ตครับ
น้ำหนัก
ลูกใหญ่
เท่าไหร่ครับ
ดูน้ำหนักครับ
สองจุดสี่
สองจุดห้าประมาณ
อ่าเฉลี่ยไปสี่เป็นสองจุดห้า
สองจุดสี่ไม่ใช่หรอ
สองจุดสี่แปด
สองกิโลครึ่งครับผม
เราจะปัดเศษเป็น สองจุดห้า
ครับ
เคยจูบใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉันเคย โอ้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  ผิดมากไหมที่ฉันไม่ได้เก็บไว้ให้เธอใช้เป็นคนแรกที่เคยกอดที่หอมแก้มฉัน
วันนี้มีผู้ช่วยมาด้วยครับเมลอนที่เราจะจะผ่ากันดูครับ
มาชิมกัน
ผู้ช่วยนั่นก็คือพ่อผมเองครับ
อ่า <laughs> โอเค ผ่าเองเลยเหรอ อ่า เดี๋ยวให้ อ่า ผ่า เดี๋ยวป้าผ่าให้ นี่ต้องเล็งให้ดีนะฮะ เป็นภูนะครับ
นี่ในตู้เย็นใช่ไหม
มันจะเนื้อนิ่ม อ่า ฉ่ำ ต้องแช่เย็นไว้ก่อนนะครับ อ่า เอาเปิดเลยครับ
อ่านี่คือ
สามสองหนึ่งไปเลย
นี่คือกรีนที่อร่อยที่สุด
อ่า จะมา
เรา จะมาทดสอบความหวานของเมลอนกรีนเน็ตครับ
อ่า โอเค
เราจะใช้เราจะผ่าก่อนครับ
เครื่อง อ่า เราจะใช้เครื่องวัดความหวานแล้วเราจะผ่าเป็นซี่ๆก่อนนะครับ อ่า น้ำฉ่ำเลยครับ นี่เราแช่เย็นไว้แล้ว อ่า เป็นชิ้นๆอย่างนี้นะครับ
เอาน้ำตาลมาราด
โอ้ย ไม่ต้องหรอก
แล้วกัน
แล้วกัน นี่ เครื่องวัดความหวานครับ
นี่คือเครื่องวัดความหวานครับของ เมลอนทุกเมลอนที่วัดได้ครับ
นี่นี่ดูวิธีการวัด เราจะวัดตรงนี้ครับ ผ่าตรงกลาง อย่างนี้ครับผมแล้วก็บีบลงตรงนี้เลยครับ
อร่อยดี อุ้ย
บีบ
คือ เราจะบีบตรงนี้เลยนะครับบีบ
อ่าบีบอ่าบีบบีบบีบให้น้ำอ่าอีกสามสี่หยดครับให้ชุ่มเลยครับข้างบนด้วย อ่าโอเคแล้วก็ปิดเลยครับ
ครั้งนี้เราก็จะปิดเลยนะครับแล้วก็มาดูตรงนี้
อ่า เท่าไหร่ครับ
สิบ
สิบเท่าไหร่ครับ สิบห้าหรือเปล่า
สิบ สิบธรรมดาเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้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 ป๊าป๊าดูนะครับอ๋อสิบสามบริกครับผม อ่า
อ่าตัก
พอหวานได้ครับ
ไม่ได้เลย
นโมอยากเดี๋ยวนะ เดี๋ยวข้าวเดี๋ยวนโมต้องจิ้มให้ดูด้วย อร่อยมากครับ อ่านโมจิ้มเลย
คือผมจะลองชิมดูครับว่ามันจะหวานขนาดไหนครับเฮ้ยอีกแล้ว
อ่า
เดี๋ยวเราก็นี้ อืม หวานครับอร่อย
หอมไหมครับ
เอากิน
ผมพอแล้ว
โอ้เป็นไง
จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยรักใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยนอนกอดกับใครจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยคิดถึงใคร โว้โว้